ปัดอันนั้นด้วยนะปัด
ปัดฝุ่นหรือยังลูกปัดฝุ่นหรือยัง
ปัดด้วยยัง
ทำความสะอาดให้ปู่หน่อยเร็วๆ
นี่ปัดปัดนี่แล้ว
ทำความสะอาดให้หน่อย
ปัดด้วยปัดด้วย
โอ้โห น้องเหนือนี่เก่งจริงๆเนาะ เก่งเลยเก่งเลย ไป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 ทำความสะอาดให้ปู่หน่อย
นู่นนู่นนู่นไปปัดอันนู้นนู่นไปเร็ว
เอาตรงไหนหน่อยตรงไหนหน่อยเร็วๆทำความสะอาดหน่อยทำความสะอาด
เอาปัดปัดปัด
ทำความสะอาดให้หน่อยโอ้โอ้โหโอ้โห น้องเหนือนี่เป็นคนเก่งจริงๆนะ
ลื่นค่ะ
เดี๋ยวมันลื่นผ้านะลูกนะ เอาทำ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 
ปัดปัดปัด
ทำหลายๆที่ทำหลายๆที่เอาทำหน่อยทำหน่อย ทำหน่อยเร็วๆทำหน่อย โอ้ โอ้อย่าไปเล่นหลอดไฟปู
ไม่เอาไม่เอาลองไม่
ทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดก่อน
นุ่นไปปัดตรงนู้นดีกว่านี่ ปัดไม้จะยุงเออปัดปัด
โอ้โหเหนือนี่ขยันจริงๆนะ น้องเหนือทำความสะอาดให้ปู่ทุกวัน คนอะไรเก่งขนาดนี้วะโอ้ นู่นแน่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  นู่นแน่นู่นแน่เห็นไหมเห็นไหมคนเก่ง คนเก่ง คนเก่งเลยคนเก่งเลย คนเก่งเลยนะ
เกี่ยว น้องปัดปัด
ปัดก่อนปัดก่อนปัดก่อน
มีสามตู้ นี่ปัดนี่นี่ ปัดแล้ว
น้องเหนือเก่งจริงๆนะคะ ไม่เอานะลูกไม่เล่นของปู่สวัสดีค่ะ